สวัสดีครับกลับมาพบกับบอลเต็งเล็งเป้าประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับท่านใดที่หาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเต็งหรือฟุตบอลสเต็ปแบบครบวงจรและมีเกมให้เล่นแบบครบครันปลอดภัยได้มาตรฐานสากลเชิญที่ลิงก์ปลอดภัยใต้คอมเมนต์นะครับทีเด็ดฟุตบอลเต็งวันนี้นะครับคัดมาให้เด็ดๆอยู่หนึ่งคู่เป็นฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเป็นการพบกันระหว่างเลชเช่กับเอซีมิลาน เจ้าบ้านเลชเช่ผลงานย่ำแย่ไม่ชนะในลีกมาหกเกมติดต่อกันฟอร์มห่วยอย่างมากโดยเฉพาะเกมรุกที่ฝืดสนิท ขณะที่ทีมเยือนเอซีมิลาน ผลงานในลีกย่ำแย่ไม่ชนะมาสามเกมติดต่อกันแต่เกมกลางสัปดาห์ในศึกแชมเปี้ยนลีก พวกเขาทำผลงานได้ดีด้วยการเปิดบ้านเชือด เป แอส เช สองหนึ่ง เรียกความมั่นใจกลับมาได้เป็นนอยอย่างมากเรทราคาเปิดออกมาให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะมิลานนั้นแข็งแกร่งมากกว่าระบบทีมก็เหนือกว่าเลชเช่เป็นอย่างมากบวกกับแนวรุกที่อันตรายทั้งเลอาและชิรูเกมนี้มองว่ามิลานจะบุกมาไล่บทขยี้เจ้าบ้านได้อย่างแน่นอน ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับวิเคราะห์ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี่ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ